สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสรุปนะครับ ปีสองเล่มที่หกนะครับ บทที่หกนะครับ ตอนนี้นะครับไอโนโคจิอยู่ในหอพักที่ผอ.ซากายานางิเตรียมไว้ให้ ดูเหมือนว่าไอโนโคจิกำลังจะทำอาหาร แต่แล้วก็มีเสียงกิ่งดังขึ้น คือซากายานางิมาหานั่นเองนะครับ พร้อมกับเอาเค้กมองบังมาด้วยซากายานางิหัวเราะและบอกว่าเป็นแผนที่ชั่วร้ายจริงๆนะครับ เพราะว่าไอโนโคจิเนี่ยรู้ว่าถ้าเขาไม่ไปเข้าร่วมงานกีฬาเนี่ยซากายานางิเนี่ยต้องมาหาเขาแน่นอน เพราะว่าโอกาสที่จะได้คุยกันแบบนี้มีน้อยมากนั่นเองซากายานางิบอกว่าเธอได้รับแจ้งจากพ่อของเธอว่าไอโนโคจิจะไม่ไปงานกีฬา และจะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอยู่รอบๆที่อยู่ของไอโนโคจิด้วย ไอโนโคจิบอกว่าเขาไม่คิดว่าผอ.เนี่ยจะบอกลูกสาวของเขา ไอโนโคจินะครับเคยเตือนผอ.ว่าให้เตือนลูกสาวของเขา เพราะมีความเป็นไปได้ที่ลูกสาวของเขาเนี่ยจะไปยุ่งเกี่ยวกับพวกเจ้าหน้าที่ของไวท์รูมที่ตามล่าไอโนโคจิอยู่ แต่สกายานางิกลับมาที่ห้องของเขา ซึ่งมันเป็นที่ที่อันตรายนะครับสกายานางิตัดสินใจว่าจะเสียแต้มห้องหนึ่งร้อยห้าสิบเพื่อที่จะได้ใช้เวลาสนุกๆกับไอโนโคจิตามลำพัง เธอบอกว่าเธอไม่สนใจอันดับห้องอยู่แล้ว และโรงเรียนนี้ก็เหมือนสนามเด็กเล่นสำหรับเธอ หลังจากนั้นเธอก็ลูบที่นั่งข้างๆนะของเธอเพื่อให้ไอโนโคจิมานั่งตรงนั้น จากนั้นก็ป้อนเค้กมองบังให้เขา แล้วถามว่าชอบเค้กนี้ไหม เขาบอกว่าเขาชอบ แต่ในใจนั้นนะครับคิดว่าเขาชอบ shortcake มากกว่า สงสัยตอบเพื่อเอาใจเธอละมั้ง แล้วเธอนะครับก็กินเองบ้างด้วยส้อมอันเดียวกัน หลังจากกินเสร็จนะครับ เธอบอกว่าครั้งหน้าจะเอาเค้กแบบอื่นมาให้ เพราะดูออกว่าเขาโกหกที่บอกว่าชอบ สกายานางิถามเขาว่าทำไมอยู่ๆถึงอยากขึ้นไปเป็นห้อง เอ เขาบอกว่าคนรวยๆอย่างสกายานางิและโคเอนจิคงไม่สนใจห้อง เอ หรอก แต่เขานั้นหลังออกจากโรงเรียนนี้แล้วคงโดนส่งกลับไปไว้รูมเหมือนเดิม เขาเลยถามเธอว่าทำไมถึงยอมทิ้งแต้มห้องหนึ่งร้อยห้าสิบแต้มง่ายๆ เหมือนเขาจะใช้แผนนี้อีกครั้งในอนาคต แต่สกายานางิตอบว่าถ้าใช้แผนนี้อีกเธอก็จะมาหาเขาอีกนั่นเอง ไอโนโคจิบอกว่าที่เขาอยากเลื่อนห้องมาเป็นห้อง เอ เพราะเหมือนกับที่สกายานางิจะพิสูจน์ว่าอัจฉริยะนั้นมาจากสายเลือด เธอถามเขาว่าเขาจะสร้างห้องเรียนแข็งแกร่งด้วยตัวเองเหรอ ไอโนโคจินะครับพยักหน้าตอบ แต่เขายังคิดว่าห้องเรียนของเขานั้นจะทำได้ดีแค่ไหนถ้าไม่มีเขาอยู่ ระหว่างที่เหมือนสกายานางิเนี่ยจะคิดอะไรสักอย่าง ไอโนโคจิจะจับไหล่ของเธอแล้วกดลงเบาๆกับที่นอน ร่างกายเธอไม่แข็งแรงทำให้ไม่สามารถขัดขืนได้ ดูเหมือนเธอจะสับสนนะครับ ไอโนโคจิบอกว่าสกายานางิเนี่ยสนใจแผนการในชีวิตของเขา แล้วบอกว่าถ้าเธอเปิดเผยออกไปมันจะเป็นปัญหาได้ การขู่แบบปกติใช้ไม่ได้ผลกับเธออยู่แล้วนะครับ ไอโนโคจิบอกว่าตรงนี้ไม่มีใครมาช่วยเธอได้แน่นอน สกายานางิบอกว่าเหมือนไอโนโคจิเนี่ยจะเรียนรู้อะไรผิดๆมา ถึงเธอจะพูดแบบนั้นนะครับ แต่เธอก็ยังหลบตาเขาอยู่ดี ไอโนโคจิบอกว่าเรามาเริ่มเรียนบทเรียนพิเศษกันไหม สุดท้ายแล้วสกายางิก็บอกว่าเธอเพิ่งนอนเตียงผู้ชายเป็นครั้งแรก แต่ไอโนโคจิคิดในใจว่าไม่นับได้ไหมเพราะว่ามันแค่สิบวิเองนะครับ ท้ายที่สุดแล้วสกายางิบอกว่าในที่สุดเธอก็มีความลับร่วมกับไอโนโคจิแล้ว ไอโนโคจิก็ตำหนิเรื่องคำพูดของเธอที่อาจทำให้เข้าใจผิดได้ เธอบอกว่าฝ่ายเริ่มก่อนคือไอโนโคจิเอง ระหว่างที่ไอโนโคจิกำลังเรียงรูปจากมือถือของเขาสกายางิเห็นรูปคู่ระหว่างเขากับเค เธอบอกว่าเหมือนจะไปกันได้ด้วยดี เธอลองให้คนสืบดูแล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงคบกับเค เธอเลยบอกความรู้สึกของเคนะที่มีต่อเขา ก็คือเหมือนยกเขาขึ้นหิ้งบูชาเลยนั่นเอง สกายางิถามเขาว่าคิดจะใช้เคเป็นหนูทดลองหรือกำลังเล่นเป็นผู้ช่วยเหลืออยู่ ไอโนโคจิประทับใจนะที่เธอมองออก ระหว่างนั้นเองนะครับก็มีเสียงกิ่งดังขึ้นเขาสงสัยนะว่าใครกันที่ฝ่าเข้ามาได้เมื่อได้ยินเสียงนะครับเสียงนั้นเหมือนเสียงตอนปีหนึ่งนะที่มีคนโทรหาเขาอีกฝ่ายบอกว่าเขาไม่ใช่ศัตรูแล้วก็ไม่ใช่มิตรเขาบอกว่าการที่กำจัดสึกิชิโร่กับเด็กไวรูมได้ทำให้เขามีชีวิตสงบไม่ได้อยู่ดีไอโนโคจิบอกว่าคนที่เป็นกลางอย่างนั้นแนะนำเยอะไปไหมเขาบอกว่าไอโนโคจินั้นทำให้โรงเรียนนี้มีปัญหามากมายหลายอย่างเขาต้องการควบคุมความเสียหายบางส่วนและหลังจากนั้นเขาก็จากไปสกายางิเหมือนเคยได้ยินเสียงนั้นมาก่อนแต่ก็นานแล้วไม่ห้าก็สิบปีแล้วดังนั้นเธอเลยคิดว่าไม่น่าเกี่ยวข้องอะไรกับไวรูม ผลการแข่งขันของงานกีฬาอันดับที่หนึ่งนะครับเป็นห้อง B นะห้องของโฮริกิตะอันดับที่สองเป็นห้อง C ห้องของริวเอ็นอันดับที่สามเป็นห้อง D ห้องของอิจิโนเซะอันดับที่สี่เป็นห้อง A นะครับห้องของสกายางินั่นเองส่วนรางวัลส่วนบุคคลนะครับที่หนึ่งนะครับซูโดชนะร่วมกับโอโนเดระทั้งคู่นั้นเลือกแต้มส่วนตัวที่สองซึ่งเป็นโคเอนจินะครับเขาชนะสิบรายการทั้งหมดแต่แข่งแบบเดี่ยวทำให้คะแนนตามซูโดไม่ทันหลังจากจบการแข่งนะครับโฮริกิตะโทรหาไอโนโคจิบอกว่าเธอคิดถูกจริงๆที่เก็บคุชิดะไว้เพราะงานนี้เธอช่วยทำให้เราเนี่ยได้แต้มห้องเยอะมากเธอไม่รู้จะจัดการกับปัญหาของฮารุกะยังไงโฮริกิตะบอกว่างานกีฬาครั้งนี้นะครับมีมีทั้งความรู้สึกสำเร็จและล้มเหลวไปในตัวเขาบอกว่านะครับไม่ล้มเหลวจะดีกว่าระหว่างนั้นเธอได้คิดถึงคำพูดของอาจารย์นะครับที่บอกว่าเด็กนักเรียนแค่ปีสองเนี่ยจะล้มเหลวบ้างก็ไม่เป็นไรเธอบอกว่าถึงเธอจะไม่มีความสามารถเท่าผู้นำห้องอื่นแต่เธอบอกว่าทุกคนที่คอยช่วยนั้นมีความสามารถพอที่ห้องนี้จะไปเป็นห้อง A ได้และไอโนโคจิก็เป็นหนึ่งในสิ่งสำคัญของห้องเหมือนกันไอโนโคจิคิดว่าเขาเหมือนคนที่คอยพยุงจักรยานเมื่อคนปั่นมันได้คล่องแล้วเขาคงไม่จำเป็นอีกต่อไปเขาหวังว่าหลังจากนี้โฮริกิตะจะได้คนในห้องช่วยกันสนับสนุนเธอหลังจากนั้นเขาก็ออกจากห้องของเธอแล้วสักวันหนึ่งเธอจะรู้ว่าห้องของเธอนั้นพบอุปสรรคที่ยากกว่าที่จะสู้ด้วยได้ฉันจะสอนให้เธอรู้เองว่าฉันไม่ได้ทำเพื่อใครนอกจากตัวเองตราบใดที่คนชนะคือฉันในวันที่ฉันกลายเป็นศัตรูกับเธอและชนะเธอแม้ว่าจะอยากแพ้แค่ไหนมีอนาคตหลายอย่างที่ฉันปรารถนาเขานั้นมีคำตอบในใจแล้วแต่เขาหวังไว้เล็กๆว่าอนาคตแบบนั้นมันจะผิด ก็จบไปแล้วนะครับสรุปนะครับปีสองเล่มที่หกบทที่หกนะครับถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับถ้าใครชอบนะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ